สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของชาวเขมรกันสักนิดหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีความขัดแย้งกับทางของไทยเป็นระยะระยะทุกเรื่องนะครับจะหาเรื่องไทยตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมวยไทย ก็บอกว่ากุนขแมร์เป็นต้นตำรับเรื่องของชุดไทย เรื่องของโขนรามเกียรติ์แล้วก็เรื่องอะไรต่างๆ ศิลปะวัฒนธรรมของเรานะครับ สงกรานต์บ้างลายไทยบ้างก็ลายไทยบ้างก็อ้างเยอะแยะเลย ล่าสุดก็อย่างที่ทราบนะครับเรื่องของ Golden Boy ที่จะทางสหรัฐเนี่ยมีการจะส่งคืนมาอย่างไทย ทางฝั่งเขาก็โอ้โหออกมาพูดนะครับว่าโอ้ย ของมันเป็นของเขาต่างหาก คือเคลมปากเปล่าอย่างเดียวไม่มีหลักฐานอะไรก่อนแต่ที่ของเราในมีหลักฐานเอกสารชัดเจนว่ามีการขุดที่ไหนมีการซื้อขายหรือว่าอะไรยังไง ดังนั้นทางสหรัฐก็ส่งให้ไทยนั่นเอง ก็แน่นอนนะครับหลายคนก็ทราบวีรกรรมชาวเขมรดีว่าชอบว่าชาติอื่นอะไรต่างๆนะครับ ล่าสุดก็มีวีรกรรมอีกแล้ว ที่เห็นแต่งตัวงี้ไม่ใช่เป็นชาวมาเลเซียหรือชาวอินโดนีเซียนะครับ แต่ว่าเป็นชาวเขมรที่ไปทำไปทำงานอยู่ที่มาเลเซีย แต่ว่าไปว่าคนมาเลเซียว่าขี้เกียจสุดท้ายก็โดนตั้งข้อหานะครับ เพราะว่าโดนแจ้งความ ซึ่งข่าวนี้เขาก็บอกว่าแม่ลูกชาวเขมรได้ถูกตั้งข้อหาที่มาเลเซีย เพราะไปด่าใส่คนมาเลเซียว่าขี้เกียจและฉลาดไม่เท่าคนเขมร โอ้โห สุดๆไปเลยนะครับ จริงๆแล้วไม่ควรเหมารวมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดความขัดแย้งได้ คุณว่าเป็นคนคนเป็นปัจเจกชนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ข่าวก็บอกว่าเรื่องราวนี้เกิดจากมาริยายักคอบ ชื่อชื่ออาจจะเหมือนมาเลเซียนี่แต่จริงๆเป็นคนเขมร เป็น หญิงชาวเขมรวัย สี่สิบเจ็ด ปี เจ้าของธุรกิจเย็บผ้าในมาเลเซีย และลูกชายเอซวนฮัฟมันโมฮิสยัมวัย ยี่สิบสอง ปี ได้ถ่ายคลิปลง ติ๊กต็อก ว่าคนมาเลเซียว่าเป็นพวกขี้เกียจไม่ขยันและไม่ฉลาดเท่าคนเขมรแหมพูดซะ แน่นอนนะครับว่าเขาก็ต้องมองว่าอ้าวถ้าเกิดว่าชาติคุณฉลาดประเทศคุณฉลาดจริงก็ต้องพัฒนาแล้ว ต่อมานะครับคลิปดังกล่าวได้กลายเป็นไวรัลดังจนเกิดเป็นกระแสดราม่าขึ้นมาอย่างแรงที่มาเลเซียเลย จู่ๆก็มาด่าด่ารวมแบบนี้มันไม่ได้นะครับ ใครเขาจะยอมทำให้สองแม่ลูกดังกล่าวได้ออกมาขอโทษในเวลาต่อมาพร้อมแจ้งว่าพูดเล่นเฉยๆแน่นอนนะครับว่าทุกอย่างมันก็สายไปสุดท้ายทั้งคู่ก็โดนจนได้นะครับงานเข้าเพราะได้มีคนเอาคลิปนี้ไปยื่นฟ้องต่อศาลและศาลก็ตัดสินว่าหญิงเขมรรายนี้ทำผิดกฎหมายข้อหาใช้คำพูดยุยงและปลุกปั่น ปลุกปั่นมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือทั้งจำทั้งปรับส่วนลูกชายก็โดนเช่นกันข้อหายุยงให้แม่ตัวเองทำความผิดมีโทษปรับสูงสุด ห้าหมื่น ริงกิตหรือราว สามแสนเจ็ดหมื่น บาทจำคุกหนึ่งปีหรือทั้งจำทั้งปรับเรียกว่าโดนทั้งคู่อย่างไรก็ตามครับทั้งสองได้ยื่นต่อศาลว่าไม่ได้เจตนาทำผิดกฎหมายดังกล่าวและศาลก็อนุญาตให้มีการประกันตัวโดยมีเงื่อนไขต้องมอบพาสปอร์ตให้กับศาลและห้ามทำผิดซ้ำจนกว่าจะสิ้นสุดคดีความเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ของการใช้คำพูดที่ไม่ดีใส่คนอื่นอย่างแท้จริงครับสุดท้ายก็คือเรื่องของการ ว่าของคนประเทศนั้นประเทศนี้มันหรือไปว่าว่ารัฐบาลของประเทศนั้นประเทศนี้มันจะมีส่งส่งผลต่อความขัดแย้งระดับประเทศนะครับยุยงปลุกปั่นก็ได้หรือ มีผลต่อความมั่นคงของประเทศก็ได้ เรียกว่าก็โดนเต็มๆนะครับ ปากพาจนจริงๆ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ